ทุกคนคะ สวัสดีค่ะนะคะ ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง TikTok I am Jessica Maxi นะคะ ตอนนี้นะคะเจสอยู่กับผู้ชนะการแต่งกายเลียนแบบในวรรณคดีสุนทรภู่นะคะ สตาร์กับต้นใหม่ค่ะ เอ่อขอถามคำถามก่อน feeling แรกเลยในตอนที่ประกาศว่าผู้ชนะคือหมายเลขสิบเอ็ดเนี่ย feeling เป็นยังไง
ตอนแรกตอนแรกก็ตกใจค่ะว่าตอนแรกคิดว่ายังไงก็ไม่ได้ เพราะว่ามีผิดพลาดไปเยอะบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ตกใจที่ได้ ก็ถือว่าตอนแรกก็สะดุ้งนิดนึงตกใจค่ะ
ค่ะสำหรับโชว์วันนี้เนี่ยใช้เวลาในการซ้อมเนี่ยเท่าไหร่และเหน็ดเหนื่อยไหม
สามวัน สองสามวันเองสองสามวัน
แล้วชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงปะ
ใช่
ก็สังเกตเห็นได้นะคะ ว่าโชว์เขาเนี่ยอลังการมากจริงมีเพื่อนมาโปรยดอกไม้ด้วย ไปไปดูซีนเต็มใน vlogweek ได้นะคะน่าจะลงอีกนานเลยค่ะ แล้วก็เออในส่วนของเงินรางวัลได้เงินรางวัลมาด้วยนี่ห้าร้อยบาท อยากจะเอาในรางวัลเนี้ย ไปใช้ในการทำอะไร
อ่ะก็น่าก็น่าจะแบ่งกันละคนละสองร้อยห้าสิบแต่ว่าเดี๋ยวคิดว่าจะเอาไปทำอะไรยังไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ อาจจะเอาเข้าเงินห้องหรือว่าแบ่งกันอะไรอย่างงี้
ไม่เสียชื่อเด็กห้องจันตู่จริงนะคะสำหรับสนามกับต้นใหม่เนี่ยถือว่าเป็นตัวแม่ในเรื่องของการรำอยู่แล้วด้วยนะคะ เพราะว่าในเรื่องมหนึ่งเธอก็ขึ้นชื่อลือชาเรื่องนี้เหมือนกัน ค่ะสำหรับคนที่อยากแบบเออชอบมากเลยอยากติดตามสตาร์กับต้นใหม่เนี่ยติดตามได้ที่ไหนเอ่ย
ติดตามได้ที่ ไอ จี ค่ะ ไอ จี เอส ที สองศูนย์ ไอ ไอ จุด underscore ค่ะ
ไอ จี T O N M M และ underscore underscore A I
แฟกนะคะ พวกเราสามคนนะคะรวมทั้งตากล้องพี่ชมพูนะคะทุกทุกคนเนี่ยรู้สองสี่เหมือนกันเลย สามารถติดตามไอจีห้องได้ที่สองทับสี่นะคะที่หินใจ ต้องเปลี่ยนเป็นสองสี่เหมือนต่างแล้วนะคะ
ค่ะ
ปังมากคุณนายจริงๆแล้วก็แบบเก่งมากๆคือเนี่ยคือนี่ก็โหวตให้ไปแล้วเหมือนกัน แล้วก็พูดเสมอว่าเออเนี่ยยังไงก็ชนะอยู่แล้วไม่ที่หนึ่งก็ต้องที่สองนะคะสำหรับนะคะใครติดตามเพื่อนเรานะคะ ติดตามเพื่อนเราไปนานๆนะเพราะเพื่อนเราเนี่ยเป็นคนที่ศักยภาพดีจริง ๆนะคะ ก็บ๊ายบายนะคะ แล้วก็ใครอยากดูโชว์เต็มของทั้งสองคนนี้นะคะ สามารถดูได้ที่ vlogweek นะคะไดอารี่ของเจสสิก้านะคะบ๊ายบายค่ะรักจุ๊บๆค่ะ